วันนี้นะคะแพมจะพาทุกคนมาอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ผลไม้นะคะ ที่สวนสุภัทราแลนด์กินให้ฟินให้อร่อยให้จุใจไปเลย สวัสดีค่ะ ติดต่อสอบถามเรื่องตั๋วค่ะ จองออนไลน์มาค่ะ
จองออนไลน์ตอนนี้ราคาอยู่ที่ท่านละ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะหน้าสวนอยู่
ค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบ จ้า
โอเคขอบคุณนะคะ ถึงแล้วค่ะสวนสุภัทราแลนด์ค่ะ และที่อยู่ในมือแพมตอนนี้นะคะ ก็คือตั๋วค่ะ ที่แพมซื้อออนไลน์ชำระเงินออนไลน์มาค่ะ ในราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะมาที่นี่แล้วก็มาจ่ายเงินที่นี่นะคะ ต้องเช็คชัวร์นะคะ สาม วันล่วงหน้า แล้วก็การชำระเงินที่นี่นะคะ จะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จะบอกว่าในตั๋วของเขานะคะ มีด้วยกัน สาม จุดใหญ่ๆเลย มี welcome drink นะคะ เป็นจุดแรก และหลังจากนั้นเราจะเข้าสวน และก็ไปชิมบุฟเฟ่ทุเรียนรวมถึงนานาผลไม้อีกหลายชนิดเลยค่ะ และเราก็จะมี wristband ตรงข้อมือตรงนี้นะคะ เพื่อบอกให้รู้ว่าเราได้ผ่านการชำระเงินมาแล้ว แล้วเราจะไปเที่ยวตรงไหนของสวนก็ได้ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นน้ำอะไรคะ
น้ำลำไยปั่นจ้า
น้ำลำไยปั่น น้ำลำไยปั่นค่ะทุกคน อืม กุ้งคอกุ้งจ่อย ก่อนที่เราจะเข้าสวนนะคะ ขอศึกษาเส้นทางกันสักนิดนึงค่ะ โอ้โห ใหญ่โตมากนะคะ มีหลายจุดที่น่าสนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนที่เป็นโปรแกรมผลไม้บุฟเฟ่นะคะ สวนผลไม้ที่เราไปเก็บไปชิมได้ด้วยนะคะ มีแปลงผักสาธิตการเกษตรต่างๆ วันนี้ค่ะ จะพยายามเก็บให้ครบทุกอย่างเพื่อแฟนๆรายการนะคะ กำลังจะเข้าอุโมงค์ม่านนะคะ ดูด้านข้างสิ เป็นม่านบาหลีนะคะ สามารถจอดรถเพื่อถ่ายรูปได้นะ feeling ของที่นี่มาปุ๊บ welcome drink ปั๊บ เราก็จะมา enjoy กับบรรยากาศธรรมชาติสวนผลไม้ที่ให้เห็นอยู่ข้างทางตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นลำไยมะเฟือง เจอมังคุดด้วย นี่ต้นอะไรเอ่ย รู้ไหมคะ ผลเหลืองๆนะคะ เป็นช่อคล้ายองุ่น แต่จริงๆเขาคือลองกองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะตัดลูกที่สุกให้เราได้ชิมกันด้วยนะคะ ตัดเลย อันนี้คือ
ลองกองนะครับสายพันธุ์ตันหยงมัด เปลือกบางยางน้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชิมรสชาตินะครับ ว่าจะหวานแค่ไหนเนาะสดๆจากต้นเลย
โหสโลแกนเขาดีมากเลยอะเปลือกบางยางน้อย
นะครับ ใช่ครับ
ว้าว อืมหวาน
หวานสดๆจากต้น ถ้ามาในช่วงนี้เนาะจะได้ทานสดๆจากต้นนะครับ
เนื้อเด้งดึงเลย อืม ตอนนี้นะคะแพมมาอยู่ในสวนสละค่ะทุกคนเป็นสายพันธุ์สุมาลีนะคะใครชอบกินกันบ้างคะเราจะไปเก็บผลสดๆกันที่ต้นเลยนะคะอยากจะรู้เหมือนกันว่าการเก็บผลสละสดๆนะคะที่ต้นรสชาติจะเป็นยังไงซึ่งที่นี่นะคะเขาบอกว่าเก็บได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะไปไปกันเลยว้าว ระวังหนามนะ โอ้โหกำลังตัดเลย
ได้แล้วนะครับสละเก้าเดือนนะครับ
อุ้ยขอหนูขอดูหน่อย
หวานแน่นอนนะครับสดๆจากสวนเลย
อืม
ฝ่อ
ไม่มีเม็ด
<laughs> เม็ดมันฝ่อ
เม็ดอยู่ไหน ไม่มี
บางลูกเนี่ยมันจะเม็ดจะฝ่อไปเอง
อืม
ทำให้มีเนื้อเยอะขึ้นเนาะ
หวานหอมมีแบบเปรี้ยวปลายๆหน่อยๆแบบจะไม่หวานเลี่ยน
พี่ตัดมาจากต้นนะครับ
เมื่อกี้เราชิมผลไม้ที่เป็นหนามๆกันไปแล้วใช่ไหมคะผลไม้หนามๆที่อร่อยก็กำลังรอเราอยู่ค่ะเพราะเราจะไปชิมบุฟเฟ่ต์ทุเรียน ทุกคนเตรียมตัวฟินได้เลยค่ะเพราะว่าแพมนะคะจะพามากินบุฟเฟ่ทุเรียนบุฟเฟ่ผลไม้กันแบบไม่อั้นเลยหนึ่งรอบนะคะมีสี่ชั่วโมงด้วยกันกินแล้วรู้สึกแน่นนะคะเดินออกไปข้างนอกให้ย่อยและถ้าเวลายังเหลือนะคะกลับมากินมาชิมต่อได้เลยค่ะ ค่ะนี่เจอคนขอถ่ายรูปด้วยนะแสดงว่าเราสวยมาก <laughs> ทุกคนคะความพิเศษของที่นี่นะคะก็คือถ้าเรารู้ว่าเราชอบแบบไหนเราสามารถขอให้พี่ๆเขาเนี่ยจัดในสิ่งที่เราอยากได้ได้เลยแพมชอบแบบสุกแบบหามๆนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่เขาเลือกให้ค่ะ พร้อมที่จะฟินไปด้วยกันหรือยังคะนี่ตรงนี้นะคะตรงหน้าแพมตอนนี้นะคะมีพระเอกของเราคือทุเรียนหมอนทองค่ะในแต่ละวันนะคะอาจจะมีสายพันธุ์อื่นๆเข้ามานะคะเช่นก้านยาวชะนีนะคะส่วนผลไม้นะคะอื่นๆก็จะเป็นตามฤดูกาลเลยวันนี้นะคะแพมหยิบมังคุดเงาะสวรสนะคะมะม่วงแก้วมังกรส้มโอสละนะคะแล้วก็มีสับปะรดด้วยนะคะอันนี้เนี่ยเป็นผลไม้ที่แบบ the best ของ Thailand เลยและของคาวนะคะเป็นอาหารที่เราคุ้นเคยกันเลยค่ะเช่นผัดไทยนะคะขนมจีนผักสลัดส้มตำไก่ย่างหมูปิ้งนะคะโอ้โหขนมหวานก็มีด้วยนะคะเชื่อว่าหลายคนที่มาตรงนี้เนี่ยต้องอิ่มต้องจุใจกันอย่างแน่นอนเดี๋ยวแพมจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะไปชิมกัน อืม อืม เยี่ยมเยี่ยม คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแพมรู้สึกว่าฟินจุใจเลยละค่ะสำหรับบุฟเฟ่ผลไม้แล้วก็อาหารนะคะอยากจะรู้เหมือนกันค่ะว่าผลไม้อร่อยอร่อยคุณภาพดีแบบนี้เนี่ยเขามีที่มาที่ไปอย่างไรมาจากที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวจะไปพูดคุยค่ะกับพี่ที่จะตอบทุกเรื่องราวที่เราสงสัยกันเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอพี่เขาเลยค่ะ พี่วันคะที่เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสวนใช่ไหมคะและทำไมถึงกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีอาหารบุฟเฟ่อะไรรองรับอย่างเงี้ยคะ
ช่วง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า ปัญหาเรื่องราคาผลไม้ตกต่ำค่อนข้างจะรุนแรงมาก พี่อ้วนผู้จัดการนี่ก็ต้องมีความคิดดิ้นรน คิดว่าปัญหาของราคาทุเรียนเนี่ยมันถ้าออกพร้อมกันราคาก็ถูกทุกทีตลาดมันตายอะไรแบบเนี้ยราคาก็ตก
อืมจริงค่ะจริง
ทำไมมีปัญหาเรื่องตลาด เราก็ต้องแก้ปัญหาว่าก็ทำสวนนี่แหละให้เป็นตลาด
อืมไอเดียดีมาก
ให้คนมาศึกษาดูงาน ต้องการให้คนได้เห็นนะครับ ซึ่งใช้วิสัยทัศน์หรือคอนเซปต์ว่าแหล่งเรียนรู้ดูและชิม
อืม
อิ่มคุณภาพ และทำอย่างไรให้เที่ยวได้ทั้งปี
นี่ถึงเป็นเสน่ห์ใช่ไหมคะที่ทำให้หนูเนี่ยเวลา
ใช่ครับ
search แบบบุฟเฟ่ผลไม้ สุภัทราแลนด์นี่ขึ้นใน
ครับ
Google อันดับต้นๆเลย
ใช่ครับ เพราะว่าเป็นสวนแรกของประเทศไทยที่กำเนิดเรื่องผลไม้บุฟเฟ่ต์
อุ้ยหนูได้มาที่ที่เป็นตำนานที่ที่เป็นแบบที่บุกเบิกเลยเคล็ดลับอะไรคะที่ทำให้เราเนี่ยแบบ
นะ ใช่ครับ
อยู่มาอย่างยาวนานขนาดนี้ลูกค้าติดใจขนาดนี้
เนื่องจากเราต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ก็ปลูกผลไม้หลายๆชนิดนะครับ ผลไม้เมืองร้อนเนี่ยเรามีครบหมดในเมืองไทย แล้วเราต้องการให้เที่ยวได้ทั้งปีนะครับ เพราะว่าเมื่อเราทำเมืองไทยแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติรู้ เราต้องการส่งเสริมผลไม้ไทยให้เข้าไกลทั่วโลก เราก็ปลูกผลไม้ทุกอย่างก็รับนักท่องเที่ยวทุกชาติเช่นกัน มีรถนำชมก็มาแล้วอธิบายตามฐานการเรียนรู้ต่างๆนะครับเรามีตั้งแต่สวนสละมีตั้งแต่การอบสปานะครับ
ค่ะ
เพราะเราทำท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วย แล้วก็มีกินบุฟเฟ่
ค่ะ โอ้โห
แล้วยังมีคาเฟ่ ยังมีเรียนรู้การเลี้ยงผึ้ง และก็จุดสุดท้ายสมุนไพรนะครับ
โห
ซึ่งตัวเหล่านี้จะช่วยให้ทุกคนมาแล้วเนี่ยสุขภาพดีกลับไปด้วยครับ
ค่ะโหอิ่มท้องอิ่มใจสุขภาพดีกลับไปด้วย
ใช่ครับ
พี่วันขาแล้วเมื่อกี้หนูเห็นแบบผลไม้เยอะมากเลยแล้วก็อร่อยมากๆเลยคือเขามาจากไหนหรือว่ามาจากที่สวนสุภัทราแลนด์อย่างเดียวคะ
สวนสุภัทราแลนด์เองเนี่ยก็เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ปลูกผลไม้อยู่เนี่ยประมาณสักสิบห้าชนิดนะครับ ก็คือในฤดูกาลนี้มีของตัวเองเกือบทั้งหมด
ค่ะ
การสร้างเครือข่ายคือสิ่งสำคัญ นะครับ
อืม
วันนี้อ่าของเราหมด สวนนี้ช่วยได้ไหม วันนี้ของสวนนี้หมด สวนนี้ช่วยได้ไหม
ค่ะ
นี่คือหลักการในการที่เราจะสร้างเครือข่าย
เป็นการช่วยเหลือเศรษฐกิจแล้วก็คนที่ปลูกผลไม้ในพื้นที่ด้วย
บางช่วงนะครับที่นี่ก็อาจจะหมดไปแล้วของภาคตะวันออกเราก็ยังไปช่วยภาคใต้บางวันของภาคใต้หมดก็ไปภาคอีสานภาคเหนือนี่คือสิ่งที่เราสร้างเป็นเครือข่าย
สุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้พี่อ้วนฝากสุภัทราแลนด์กับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ค่ะ
สวนสุภัทราแลนด์นะครับเข้าไปใน Facebook สวนสุภัทราแลนด์ระยองนะครับก็จะมีเพจเบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า นะครับเราหวังว่าในการที่มาแล้วจะสร้างความประทับใจให้ทุกท่านกลับไปไม่ว่าคนไทยหรือต่างชาติการเที่ยวที่ดีทำให้สุขภาพดีนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะอายุยืนนานที่สุดครับ
ที่นี่นะคะ สุภัทราแลนด์แพมเคยมาแล้วค่ะ แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าจากการมาในวันนี้นะคะ ในอนาคตแพมก็จะกลับมาพร้อมกับพาครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆมาอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่อ้วนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ผลไม้ไทยไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของคนต่างชาติเท่านั้นนะคะ คนไทยเองก็ชอบทานผลไม้ไทยเหมือนกันค่ะ และตลาดผู้บริโภคในไทยนะคะ ก็สำคัญไม่แพ้การส่งออกเลยค่ะ คนไทยก็ต้องช่วยกันอุดหนุนสินค้าดีๆของคนไทยด้วยกันนะคะ สวนสุภัทราแลนด์นะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่ช่วยกระจายสินค้าผลไม้ไทยของเกษตรกรค่ะ ทั้งจากในภาคเดียวกันและภาคอื่นๆด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาสัมผัสกับประสบการณ์ดีๆแบบนี้มากันได้เลยค่ะ ส่วนแพมนะคะ ขอตัวไปทำกิจกรรมในสวนกันต่อ ให้กระเพาะทำงานอีกสักนิด เพราะเมื่อกี้นะคะ แพมทานบุฟเฟ่ต์ผลไม้มาเต็มท้องเลยค่ะ เห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ต้องรีบมาอุดหนุนผลไม้คุณภาพเกรดพรีเมียมกันเลยค่ะ ที่งาน Thai Food Festival สองพันยี่สิบสี่ by เอ็ม โอ ซี นั่นเองค่ะ วันนี้มาออกบูธกันที่ Nation ที วี ค่ะ สำหรับผลไม้นะคะที่มาจำหน่ายในวันนี้นะคะ กระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ได้นำมาจากภาคใต้เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการชาวสวนและก็เกษตรกรค่ะ ที่เราเห็นนะคะเป็นผลไม้สดตามฤดูกาลนะคะ ก็จะมีทุเรียนในราคากิโล หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และก็มังคุดนะคะโอ้โหบอกเลยว่าเนื้อสวยนะคะ ไม่แข็งนะคะ แกะปุ๊บหวานฉ่ำอร่อยแบบนี้นะคะ อยู่ในราคากิโลละ หกสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้ามาแน่นร้านตลอดเวลาเลย ใครที่สนใจนะคะ อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับ Nation ที วี ก็สามารถมาได้เลย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน จนถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนค่ะ เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลย ไม่ต้องกลัวของหมดนะคะ เพราะว่าเขามาเติมของกันเรื่อยๆเลยค่ะ
พาณิชย์พารวย
เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะคะว่ามังคุดของที่นี่เนี่ยมีคุณภาพจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะคะ ดูเนื้อนะคะ แล้วก็ดูรสชาติของแต่ละลูกเลยว่ามันเป็นยังไงอ่ามาเลยลูกแรกอ่ะสุ่มเลยหยิบมาแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน แกะสดๆ แกะจริงๆเลยนะคะ ทุกคนคือแบบเนื้อมันสวยมากค่ะ นี่แกะพลาดนิดนึงนะคะ มันก็เลยติดออกมาทั้งเปลือกแล้วอันนี้ แต่ว่าเนื้อของเขาขาวมากทุกคนดู ขาวขาว อ่ะเดี๋ยวไปลูกต่อไป เราจะสุ่มกันต่อนะคะ อ่ะลูกนี้ดีกว่า ทุกคน ขาวมาก แล้วก็แกะง่ายมากนะคะ ไม่แข็งแบบที่เราเคยเจอเจอกันเลย ลูกต่อไปเลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะ แกะง่ายมาก นี่ นี่คือการสุ่มนะ สามลูกแพมไม่เจอ ลูกไหนเสียเลย แล้วก็เนื้อดี อืม สดเหมือนทานที่สวนเลยค่ะ อร่อยมาก โอเค อันนี้ได้เลย อันนี้สองวันทานได้ นี่ เริ่มเซียน ว้าว ความอร่อยทะลุออกมาเลยค่ะทุกคน ผิวสวยมากนะคะ เนื้อฟูมากดูสิคะ โอ้โห แต่ละเม็ด เนื้อเขาเยอะมากเลยค่ะ นี่คือทุเรียนหมอนทองจากภาคใต้นะคะ ก็มาจากกองตรงนี้ที่เราเห็นนี่แหละค่ะ เป็นเกรดพรีเมียมเกรดส่งออกเลยนะคะ ในราคากิโลละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ใครนะคะที่อดใจไม่ไหวอยากจะทานเลยก็สามารถให้พี่ๆเขาเลือกแบบที่พร้อมทาน แกะออกมาใส่แพ็คแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครนะคะอยากจะมีประสบการณ์แกะเองนะคะ ปอกเองกับมือก็ให้พี่เขาเลือกได้เลยค่ะ ไม่ว่ากันเลือกได้หมด
ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ได้จัดกิจกรรมรณรงค์นะครับบริโภคผลไม้นะครับซึ่งในช่วงแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับเราได้มีการเตรียมพื้นที่เอาไว้สองร้อยกว่าจุดนะครับทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลและก็ต่างจังหวัดด้วยนะครับอาทิเช่นนะครับศูนย์ราชการนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเอเชียทีคนะครับไอคอนสยามนะครับแล้วก็ห้างต่างๆนะครับอีสต์วิลล์นะครับต่างๆพวกนี้นะครับรวมถึงห้างท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรกับเรานะครับอีกหนึ่งร้อยกว่าห้างแล้วก็มีการเปิดจุดที่จำหน่ายผ่านรถโมบายธงฟ้าของกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งเรามีวิ่งทุกวันนะครับร้อยจุดทุกวันนะครับยังไม่เคยหยุดเลยนะครับแล้วก็นำสินค้าราคาประหยัดไปจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งเป็นแหล่งชุมชนใหญ่ๆนะครับก็ถือว่าปีนี้นะครับมาตรการบริหารจัดการผลไม้เชิงรุกของเรานะครับก็ถือว่าได้ขับเคลื่อนมาช่วงหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับพบเห็นทุเรียนพบเห็นมังคุดที่ไหนนะครับ ทานได้เลยนะครับหรือผลไม้ใดๆก็แล้วแต่นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีทยอยออกมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นลองกองลำไยนะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับบริโภคผลไม้นะครับช่วยกันนะครับเศรษฐกิจไทยจะได้รุ่งเรืองนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนไทยด้วยนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับปีนี้นะครับแล้วก็ถือว่าช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเตือนแล้วนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนปีนี้นะครับทุเรียนนี่ใกล้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะทานรีบทานนะครับ
ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะกำลังมองหาผลไม้พรีเมียมผลไม้คุณภาพดีในราคาที่จับต้องได้นะคะ อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาที่งาน Thai Food Festival นะคะ สองพันยี่สิบสี่ by เอ็ม โอ ซี นะคะ งานนี้นะคะก็มากันได้เลยตอนนี้ที่ Nation ที วี นะคะ เพราะว่าผลไม้สดๆนะคะ คุณภาพดีรอคุณอยู่ค่ะ และยิ่งถ้าพบสัญลักษณ์นี้นะคะ นี่ต้องมากันเลยนะคะ งานที่นี่นะคะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ค่ะ มาอุดหนุนเกษตรกรไทยกันนะคะ เพราะเกษตรกรไทยจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาผลผลิตคุณภาพที่ดีต่อไปค่ะ
พาณิชย์พารวย